สวัสดีครับ Match of the Day วันนี้มาพร้อมแมตช์ล่าสุดครับที่เกิดขึ้นในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครับ หรือเชื่อมากๆครับ ในเกมนัดเปิดสนามกลุ่ม ซี ที่สนามลูซาอิล ไอคอนิก สเตเดียม ที่เมืองลูซาอิล ประเทศกาตาร์เป็นการลงสนามพบกันระหว่างทัพฟ้าขาวทีมชาติอาร์เจนตินา อันดับที่ สาม ของโลกดีกรีแชมป์ฟุตบอลโลกสองสมัย ลงปะทะกับทัพสิงห์ทะเลทรายทีมชาติซาอุดิอาระเบีย อันดับที่ ห้าสิบเอ็ด ของโลก ซึ่งเกมในวันนี้ครับนับว่าเป็นการเจอกันครั้งที่ สาม ในรอบ สามสิบ ปี โดยสถิติพบเจอกัน สอง เกมก่อนหน้านี้ครับ ทีมชาติอาร์เจนตินาชนะไปได้ หนึ่ง นัด และเสมอกันอีก หนึ่ง นัด ในเกมล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบสอง ทีมชาติอาร์เจนตินามาด้วยแผนการเล่น สี่ สี่ สอง ครับนำทัพมาโดยตัวหลักอย่างลีโอเนลเมสซี่จากปารีสแซงต์แชร์แมงร่วมผนึกกำลังกับนิโคลัสโอตาเมนดีจากเบนฟิก้า เลอันโดร ปาเรเดส และอังเคลดิมาเรียจากยูเวนตุส พร้อมด้วยเลาตาโร มาร์ติเนสจากอินเตอร์มิลาน โดยจากรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงครับ มีผู้เล่นที่มีอายุมากกว่า สามสิบ ปีอยู่ถึง หก ราย เรียกได้ว่าเน้นตัวเก่าเป็นแกนหลักในการไล่ล่าแชมป์บอลโลกหนนี้ ทางฝั่งของสิงห์ทะเลทรายทีมชาติซาอุดิอาระเบียของแอเวเรนาร์มาด้วยแผนการเล่น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับ นำทัพมาโดยกัปตันทีมวัย สามสิบสาม ปีอย่างซอมาน อันฟารัช เสริมด้วยโมฮัมเหม็ด อันโอวาอิส ผู้รักษาประตูจอมเซฟวัย สามสิบเอ็ด ปี ประสานงานร่วมกับโมฮัมเหม็ด คานู ยาเซอร์ อัลชารานี และศูนย์หน้าดาวยิงตัวความหวังสูงสุดของทีมชุดนี้อย่างซาเล่ อันเชลี เริ่มเกมมาได้เพียงแค่ สอง นาที ทีมชาติอาร์เจนตินาเกือบออกนำเร็วจากจังหวะขึ้นเกมมาทางฝั่งขวา อังเคลดิมาเรียไหลบอลเข้ามาที่หน้าปากประตูให้ลีโอเนลเมสซี่ได้ยิงเล่นทางจ่อๆ แต่โมฮัมเหม็ดอันโอวาอิสยังปัดบอลทิ้งไปได้แบบหวุดหวิด จนกระทั่งนาทีที่ เจ็ด ผู้ตัดสินใช้เวลากว่า สาม นาทีเช็ค วี เอ อาร์ ก็จะย้อนกลับมาเป่าให้จุดโทษแก่ทีมชาติอาร์เจนตินาเรามองว่าแบ็คขวาซาอุอย่างซาอุดอับดุลฮามิดไปทำฟาวล์ใส่เลาตาโรมาร์ติเนส แล้วก็เป็นกัปตันทีมอย่างลีโอเนลเมสซี่ รับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่เหลือครับ ให้ทัพฟ้าขาวออกนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ในช่วง สิบ นาทีแรกของเกม จากนั้นนาทีที่ ยี่สิบสาม อาร์เจนตินาช่วยได้ลูกสอง เมื่อเมสซี่หลุดเดี่ยวไปยิงผ่านมือโมฮัมเหม็ดอันโอวาอิสเข้าประตู แต่ผู้ช่วยยกธงเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อน ก่อนที่ในนาทีที่ ยี่สิบแปด อาร์เจนตินาจะถูก วี เอ อาร์ ริบประตูไปอีกครั้งเป็นรอบที่สองภายใน ห้า นาที หลังจากเลาตาโรมาร์ติเนสได้รับบอลจากกลางสนาม จากการแทงทะลุให้ของปาปูโกเมสทำให้หลุดเดี่ยวเข้าไปก่อนจะชิปข้ามตัวผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างเหนือชั้น แต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงขึ้นเสียก่อน เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บในนาทีที่สองจากทั้งหมด ห้า นาที อาร์เจนตินาได้ลุ้นประตูที่สองอีกครั้ง เมื่อเลอันโดร ปาเรเดสตักบอลให้กับอังเคลดิมาเรีย หลุดกับดักล้ำหน้าเข้าไปยิงระยะเผาขน แต่ยังไปเข้ามือของมูฮัมเหม็ดอันโอวาอิสเซฟเอาไว้ได้อย่างไร้ที่ติ เวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่ม จบครึ่งแรกทีมชาติอาร์เจนตินาขึ้นนำทีมชาติซาอุดิอาระเบียด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้น ครึ่งหลังเริ่มต้นได้แค่สามนาที ซาอุก็ทำช็อกโลก โดยการตามตีเสมออาร์เจนตินาหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากจังหวะที่ฟิรัสอาบูไรคานแทงทะลุช่องกับซาเล่อันเชลี่ศูนย์หน้าตู้ของหมาของทีม ได้กระชากบอลเข้าเขตโทษ ไปกดด้วยซ้ายผ่านมือเอมิเลียโนมาร์ติเนส เข้าประตูไปอย่างงดงามตามตีเสมอได้แบบไม่น่าเชื่อหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เท่านั้นไม่พอในนาทีที่ห้าสิบสามทีมชาติซาอุก็ทำเอาอึ้งกันทั้งโลกหลังจากพลิกแซงนำไปสองประตูต่อหนึ่งเมื่อซาเลมอันดอซาลีได้บอลหน้าเขตโทษก่อนลากบอลตัดเข้าไปปั่นด้วยขวาส่งบอลเสียบเสาไกลอย่างสวยงามในขณะเดียวกันกับที่บรรดานักเตะอาร์เจนไตน์ต่างก็ช็อตกันไปดื้อๆ นาทีที่หกสิบสามอาร์เจนตินาได้โอกาสทองเกือบตีเสมอเมื่อบอลฉลับมาเข้าทางนิโคลัสตาเกฟิโกยิงจ่อๆแต่มูฮัมหมัดอันโอวาอิสยังโชว์ซุปเปอร์เซฟได้อีกหน นาทีที่แปดสิบสี่อังเคลดิมาเรียตักบอลไปที่เสาไกลให้ลีโอเนลเมสซี่ได้สอดมาโหม่งจ่อๆแต่บอลไม่มีน้ำหนักทำให้มูฮัมหมัดอันโอวาอิสรับไว้ได้อย่างสบายๆครับ ช่วงท้ายเกมทัพฟ้าขาวยังเป็นฝ่ายขึงเกมบุกใส่อยู่ฝ่ายเดียวหวังทวงประตูคืนให้ได้ ครึ่งหลังทดเวลาบาดเจ็บแปดนาทีและเนื่องจากเกมยืดเยื้อด้วยสารพัดแท็กติกที่ซาอุนำมาใช้จนช่วงเวลาทดเจ็บล่วงเลยมาถึงนาทีที่สิบดิมาเรียมีโอกาสตักบอลไปที่เสาไกลให้กับฮูเลียนอัลวาเรสหลุดมาโขกจ่อๆแต่ก็ยังไม่ผ่านมือโมฮัมหมัดอันโอวาอิสอีกครั้ง ผู้ตัดสินจากสโลวีเนียยังทดให้เพิ่มถึงนาทีที่สิบสองจากจังหวะเจ็บของแนวรับซาอุแต่ยังไม่สามารถหาประตูตีเสมอได้ก่อนที่ผู้ตัดสินจะเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน เกมจบลงอย่างช็อกโลกด้วยการที่ทัพสิงห์ทะเลทรายทีมชาติซาอุดิอาระเบียทำภารกิจ Mission Impossible พลิกยิงแซงเก็บชัยชนะเหนือทัพฟ้าขาวทีมชาติอาร์เจนตินาด้วยผลการแข่งขันสองประตูต่อหนึ่ง เก็บสามคะแนนในบอลโลกได้สองครั้งติดต่อกันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ลูกหนังซาอุ ถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่จนกษัตริย์ซาอุประกาศให้ประชาชนของตนหยุดงานในทันทีและกำหนดให้เป็นวันหยุดพิเศษไปทั่วประเทศเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะในครั้งนี้ส่วนอาร์เจนตินาและบอลโลกครั้งสุดท้ายของคิงลีโอเนลคงต้องรุ้นกันเหนื่อยหน่อยเพื่อที่จะเข้ารอบเพราะสองเกมถัดไปมันคือเกมสุดหินทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นการเจอทีมชาติเม็กซิโกในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้และปิดท้ายกับการเจอทีมชาติโปแลนด์ถ้าเก็บหกคะแนนเต็มไม่ได้บอลโลกครั้งสุดท้ายของเมสซี่อาจจะจบลงด้วยความเศร้าที่ยากเกินจะหยั่งถึงก็เป็นไปได้และสำหรับ Man of the Match ในวันนี้พวกเราขอยกให้ยัสเซอร์ อัลชาเดนีผู้เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมชาติซาอุดิอาระเบียวัย สามสิบ ปีจากสโมสรอัลฮิลาลถือเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์มากที่สุดในทีมชุดนี้ จากการติดทีมชาติหนนี้เป็นเกมที่ เจ็ดสิบสาม พร้อมหน้าที่ภาระอันหนักอึ้งในการปิดเกมบุกริมเส้นฝั่งขวาของทัพฟ้าขาว ที่มีทั้งยอดผู้เล่นอย่างอังเคลดิมาเรียและลีโอเนลเมสซี่ แถมยังประกบเมสซี่จนหายไปจากเกมพักใหญ่จนต้องปรับแท็กติกหนีเอาชารินี่ลงไปล้วงบอลต่ำกันเลยทีเดียว พร้อมด้วยสถิติการเคลียร์บอล หก ครั้ง เข้าตัดบอลได้ หก จังหวะ สกัดบอลในจังหวะสำคัญได้ สาม ครั้ง และเอาชนะในการดวลกับแนวรุกอาร์เจนตินาได้สำเร็จ สาม ครั้งจาก สี่ ครั้ง ปล่อยให้เมสซี่แตะหลุดไปได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญในการช่วยทีมปิดทองหลังพระ พลิกเก็บชัยชนะคว้า สาม คะแนนอย่างแท้จริง